ดิฉันมั่นใจว่าตอนนี้หลายๆคนกำลังจะมารอคนสำคัญของเราในช่วงนี้นะคะ สุภาพสตรีดาราสาวสวยที่หลายๆท่านอิจฉาชีวิตของเธอมากๆในตอนนี้นะคะ เพราะว่าเธอประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็เรื่องของคู่ครองด้วยนะคะ
คนไปหากบเยอะไหมในด้อมเหรอคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคนค่ะ
วันนี้ค่ะเราจะมาฟังเคล็ดลับจากปากของเธอกันดีกว่าค่ะว่าเธอมีความเชื่อในเรื่องของตัวเลขแค่ไหน
ดมเลยค่ะ
และที่สำคัญมูยังไงให้ชีวิตดีได้ขนาดนี้ค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณแก้มบุ๋มปรียดาค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแก้มบุ๋มค่ะ ให้ทักทายแฟนคลับก่อนอ่าวันนี้มีมารอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราสำหรับการประชาสัมพันธ์ในหมวดสามขอขอนี้นะคะ วันนี้เราจะพูดกันในเรื่องของเลขทะเบียนรถกันเป็นหลักนะคะแต่ว่าก่อนอื่นต้องถามคุณแก้มบุ๋มก่อนว่าในชีวิตของเราเนี่ยเลขต่างๆที่เราใช้ในชีวิต
เฮ้ย ใจส้มใจส้มมาแม่มาแล้ว
อย่างเช่นเบอร์โทรเอ่ยเบอร์บ้านเลขที่เอ่ยทะเบียนรถเอ่ยเราเลือกด้วยตัวเองไหมคะ หรือว่าเป็นแบบเบอร์อะไรก็ได้อ่ะส่วนตัวมีความเชื่อเรื่องนี้ไหมคะ
จริงๆแล้วอะเลือกทุกเลขในชีวิต
ค่ะ
ก็คืออย่างอาเลขที่บ้านเนี่ยอาจจะเลือกยากหน่อย เพราะว่าบางทีอาจจะด้วยด้วยความเหมาะสมหลายๆอย่างเนอะแต่ว่าอย่างทะเบียนทะเบียนรถเนี่ยที่บ้านก็คือเลือกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เองก็เลือกเพราะว่ารู้สึกว่าเลขอะมันอยู่กับตัวเราตลอดเวลาไม่ว่าเราจะโทรศัพท์คุยนู่นคุยนี่อะไรเงี้ยก็คือเลขมันสำคัญมากๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไม่รู้นะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเพราะว่าตอนที่แบบว่าเลขเขาบอกว่าอุ้ยเลขนี้มันไม่ดี ชีวิตเราก็ดูแบบลุ่มๆดอนๆใช่แต่พอแบบเราเปลี่ยนแล้วเราแบบทำให้ชีวิตมันแบบ
เป็นไปตามแบบนั้นจริงๆใช่ไหมคะ ค่ะ
ถ้ามันไม่ได้แบบหนักหนาอะไรเงี้ยแล้วเราลองมาเปลี่ยนดูอะไรเงี้ยก็ก็ดีขึ้นจริง
อ่า ค่ะ อ่ะ แสดงว่าส่วนตัวนี่คือเรื่องเลขนี่เชื่อมากเฉพาะต้องเป็นเลขที่แบบต้องเลือกมาแล้วดีแล้วเท่านั้นเราถึงจะนำมาใช้
ๆเชื่อ จริงๆแล้วว่าเลือกตามเลขที่รู้สึกว่าเหมาะกับดวงเรา
ถูกไหมคะ ค่ะ
อืมแล้วแต่ความเชื่ออะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าในสามร้อยหนึ่งหมายเลขนี้ล่ะคะที่เราจะนำออกประมูลเนี่ยถ้าเลือกตามความชอบเลยแบบเลือกนี้เลขเนี้ยอยากเลือกเองถ้าประมูลก็จะประมูลเบอร์เนี้ยอยากจะประมูลเบอร์อะไรคะ
เอาจริงๆไหมในเลขทั้งหมดสามร้อยกว่าเลขเนี่ยมีเลขหนึ่งที่ที่บ้านเคยใช้อยู่แล้ว
นั่นคือ
เจ็ดแปดเก้า
อ่า
บ้านก็คือมีรถ มีกี่คันก็คือจะใช้ทะเบียนเดียวกันหมดก็คือเป็นเจ็ดแปดเก้าหมดเลยเพราะว่าตอนนั้นนะเหมือนเราไปดูแล้วเราก็มีความเชื่อว่าเลขเนี้ยมันจะเป็นเลขที่เกี่ยวกับการที่เรานำเงินนำทองทำงานทำมาหากินแล้วแบบว่าจะแบบช่วยส่งเสริมเราอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีช่วงหนึ่งที่ใช้แต่เจ็ดแปดเก้าหมดเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วเป็นอย่างนั้นไหมคะใช้แล้วก็คือแบบได้แบบเฮงแบบปังเหมือนเหมือนเหมือนอย่างที่เราคาดคาดหวังไว้ไหม
เอาจริงๆไหมเราก็อยู่โอเคดีอะเรารู้สึกว่ามันมันอุ่นใจด้วยแล้วก็เวลาที่เราไปไหนเงี้ยมันมันสะดวกสบายในการที่แบบเราจำเลขทะเบียนเราได้หรือว่าอะไรเงี้ยแล้วมันก็
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
มันเป็นความ ชอบส่วนตัวด้วยอีกส่วนหนึ่งมากกว่า
ค่ะ สวยแล้วก็จำง่ายแล้วก็ใช้แล้วดีมาตลอดแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออในเมื่อมันมันเป็นเรื่องที่ดีอ่ะเราก็ไม่อยากเปลี่ยนแล้วแต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นเบอร์ที่เป็นของคุณแก้มบุ๋มเองล่ะถ้าอยากจะประมูลประมูลเบอร์อะไรดี
ใช่ อ๋อจริงๆแล้วเหรอคะจริงๆก็ยังชอบเจ็ดแปดเก้าอยู่นะเพราะว่าพอที่บ้านอ่ะใช้เจ็ดแปดเก้ามาสักพักหนึ่ง
อ่ะ ค่ะ
ก็มีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าเปลี่ยนหมดเลยทั้งบ้านเหมือนกันเป็นใช้เป็นเลขสองตัวแทนเป็นเลขหนึ่งหนึ่งสองตัว
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเด็ดเดี่ยวมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความมั่นคงเสริมความมั่นคงไปอะไรเงี้ยตามความเชื่ออะไรเงี้ยค่ะก็จะมีแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเกิดว่าในสามร้อยหนึ่งเลขนี้ก็ยังอยากที่จะประมูลเบอร์เจ็ดแปดเก้าซึ่งเป็นเบอร์ประจำของครอบครัวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่
อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีเอามายั่วๆให้ดูก่อนอ่า
อุ้ย อ่า
นี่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 เป็นไงคะสามขอขอเจ็ดแปดเก้าเป็นเบอร์ประจำของครอบครัวคุณแก้มบุ๋มเลยอ่า
อ่า อุ้ย ใช่ จริงๆอะถ้าเกิดเราไปดูแบบว่าหลายๆที่เนี่ยก็จะบอกนะว่าแบบเลขเนี่ยสามตัวเนี้ยก็จะเป็นเลขเหมือนเลขมังกรเลขแบบเลขดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็คือเป็นพื้นฐานเลยสำหรับเลขแบบเบื้องต้น
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ อ่ะ ได้ให้ถือไว้ก่อนค่ะอ่าไม่แน่ไม่แน่เบอร์นี้อาจจะตกเป็นของเราก็ได้ถือ
นะคะ อ่า เอ๊ะแล้วใครจะประมูลให้หนูอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ได้ไหมคะแฟนคลับประมูลให้คุณแก้มบุ๋มได้ไหมเออ
พี่พีทค่ะพี่พีท
ได้นะ
พี่พีทค่ะพี่พีท
ให้คุณประมูลได้งั้นเราต้องถ่ายรูปไปยั่วๆบทๆพี่พีทค่ะพี่พีท
พี่พีทลองไหมคะ
ส่งสารบอกพี่พีทได้เลยนะคะว่าสีภรรยาอยากได้เบอร์นี้นะคะ
พี่พีทลองจะดูไหมคะ
เจ็ดแปดเก้าเบอร์นี้เนี่ยนะคะที่คุณแก้มบุ๋มอยากได้นี่ทางด้านหน้านี่เขาเตรียมตัวถ่ายแล้วนะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเอาไปบอกพี่พีทให้อีกทีหนึ่ง
เอ๊ะหรือว่าจะขอเป็นแบบสี่ตัวเหมือนเหมือนพี่พีทดี
อ่ะดีเยี่ยมค่ะเออแพงกว่าค่ะเราควรเราควรเลือกของแพงไว้ก่อนค่ะโอเคนะคะสำหรับเจ็ดแปดเก้าเนี่ยเราจะเริ่มเปิดประมูลแค่
ดีกว่าเนาะ ใช่ไหมคะ
ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะอันนั้นคือราคาเริ่มตั้งแต่จบเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้
อ่า ปกติจบอยู่ที่เท่าไหร่อยากรู้อันนี้
อ่ะถ้าเป็นเจ็ดแปดเก้าต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าเลขนี้เป็นเลขที่คนอยากได้อย่างที่คุณแก้มบุ๋มบอกทุกอย่างถูกต้องหมดเลยเขาเป็นเลขมังกรเป็นเลขที่ค้าขายดีนะคะก็โดยมากแล้วก็จะจบประมาณหลักแสนนะคะอาจจะแสนต้นๆแสนกลางๆแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ็ดแปดเก้าถ้าเอามารวมกับสามขอขอ
ค่ะ อ่า ค่ะ
เลขนี้มีคนเล็งเยอะมากก็คงต้องไปตามกันดูว่าในวันประมูลจริงเราจะประมูลวันเสาร์อาทิตย์นี้แล้วอ่ะมันจะไปจบที่เท่าไหร่นะคะก็ไปลุ้นกันดูนะเอาโฟนะเอาโฟมายั่วๆบดๆมาเอาโฟมาสักเบอร์หนึ่งเออเอามายั่วๆแล้วถามนิดนึงบ้านที่พีเขาก็ใช้เลขทะเบียนที่เป็นเลขสวยเหมือนกันไหมคะ
อุ้ย ค่ะ โฟเป็นยังไงบ้าง อ่ะ เขาใช้เป็นโฟค่ะสี่ตัวเหมือน
โอ้โห นั่นไงยิ่งรวยเราก็ยิ่งใช้เลขที่แบบไปเออนี่นี่นี่เอาตรงเบอร์นี้เลยแล้วเอาไปยั่วๆบดๆ
อ่า
แล้วเบอร์นี้เออ นี่
ค่ะ
ถือแล้วขอให้ได้นะคะ สามขอขอ
คาดว่าอันนี้จะจบที่เท่าไหร่ดีคะ
อ่านเบอร์นี้เนี่ยนะคะวัน
คิดว่าจะจบสักเท่าไหร่ดีคุณพี่เมื่อกี้
เดาได้ไหมคะ
อันนี้ประมาณแสนคิดว่าอย่างนี้จะเท่าไหร่
อ่าลองเดาดูไหมลองเดาดู
อ่ะลองเดาลองเดา
คุณคุณผู้หญิงเดาว่าเท่าไหร่คะ คุณพี่เดาว่าห้าล้านเหรอเป็นไปได้เพราะว่าเมื่อวันแถลงข่าวท่านอธิบดีบอกแล้ว
อันนี้รถคันหนึ่งป่ะคะ
ซื้อบ้านดิฉันได้สองหลังนะคะ
อันนี้อันนี้บ้านหรือรถ ทะเบียน
ทะเบียนแค่ทะเบียน
ไม่แต่ว่าดีนะเพราะว่าประมูลไปก็เงินก็ยังเอาไปแบบว่าเขาเรียกอะไรนะคะเข้า
เข้าสู่กองทุนไปทำบุญทำกุศลกันนะคะเพราะว่าหลายๆคนเขายอมทุ่มทุนเขายอมเพราะว่าเขาบอกแล้วว่าเงินที่เขาได้จากการประมูลเนี่ยเขาได้ป้ายไปแต่เงินที่เขามอบให้เนี่ยนำไปทำสาธารณกุศลไปทำประโยชน์ในเรื่องของการรณรงค์ลดอุบัติเหตุเขาก็เชื่อว่าเขาไปช่วยให้คนอื่นบาดเจ็บล้มตายน้อยลงตัวเขาก็ต้องปลอดภัยเหมือนกันเขาเป็นความเชื่อนะคะ
ใช่ เห็นไหม ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
เขาบอกว่าต่างคนต่างได้บุญกันไปคนละแบบคนละทางนะคะโฟสามแบบนี้พี่พีทโอเคไหมคะ ฝากไปถึงพี่พีทด้วย
ต้องแล้วค่ะ ควรนะคะ
อ่าถ้าเป็นในตระกูลของกลุ่มเลขโฟก็แน่นอนราคาก็จะเริ่มต้นสูงนิดหนึ่งนะคะก็เปิดประมูลที่ หนึ่งแสนบาทแต่ว่าสุดท้ายแล้วจะไปจบเท่าไหร่ก็คงจะต้องขึ้นอยู่กับว่าในวันนั้นนะคะว่ามีคนอยากจะสนใจเข้าร่วมการประมูลกับเราแค่ไหนนั่นเองนะคะแต่ว่าเบอร์นี้เนี่ยคาดหมายไว้ว่าน่าจะจบในราคาเจ็ดหลักนั่นเองค่ะ
อันนี้ไปไหนคนก็ต้องมองเนาะ
ใช่จอดได้ทุกที่ทั่วไทย
อืม
เส้นเหลืองเส้นแดงจอดไปเลย
ไม่ได้
ไม่ได้ตำรวจจับนะคะดิฉันแซวเล่น
ตามกฎค่ะ
จอดได้แต่ตำรวจจับไม่เกี่ยวกับเรานะคะ
ก็จะรับใบสั่งไป
เราไปสั่งไปนะคะโปรสามอ่าคนสวยต้องถือเลขสวยๆได้แฟนคลับถ่ายภาพสักภาพหนึ่งดีไหมคะเออแบบนี้นะคะถ่ายเบิกเลิกเบิกชัยไว้ก่อนอาจจะเป็นของเราก็ได้ในภายหลังใครจะรู้
โปรสามค่ะโปรสาม
<laughs> แต่ว่าคุณถือเบอร์นี้แล้วแบบมันดูเหมาะสมคู่ควรกับคุณมากเลยนะเอาจริง
อุ้ย
คุณต้องมีแล้วนะคุณแก้มบุ๋มคุณถือแล้วมันแบบมันเสริมนะใช่ไหมใช่ไหมเห็นด้วยไหม
นี่มันบ้านหลังนึงเลยนะคะ
โอ้โห เห็นไหมด้านหน้านี่บอกใช่ปังสวยเลิศนะคะสิบสิบสิบไม่หักนะคะ
อ่า
แบบนี้เลยค่ะอ่าเดี๋ยวให้น้องนำไปเก็บไว้ก่อนนะคะเดี๋ยววันเสาร์เนี้ยจะมีเจ้าของที่ได้หมายเลขทะเบียนเบอร์นี้แน่ๆเลยนะคะ
ต้องยินดีนำเลยกับเจ้าของคนใหม่
ต้องยินดีล่วงหน้าเลยไม่ได้เด็ดแต่เพียงแค่เลขทะเบียนที่เป็นสามสขนะคะทุกวันนี้เรายังมีเลขทะเบียนที่นำออกประมูลอีกแบบหนึ่งนะจะเป็นเลขทะเบียนที่สามารถที่จะกำหนดคำแล้วก็ตัวเลขได้ด้วยตัวเองนะคะอาจจะเป็นคำว่ารวยแปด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 แบบนี้นะคะเฮงหนึ่ง
ค่ะ มี นอนดีได้ไหม
อะไรนะคะ
นอนดี
ได้นอนดีห้า
สบาย
โอเคนะเดี๋ยวคำนี้ดิฉันเสนอเองนอนดีห้า
เออ นอนดีอะไรอย่างเงี้ยได้นอนไงได้พักผ่อน
ใช่ได้นอนได้นอนเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วทุกวันนี้ไม่ค่อยได้นอนใช่ไหมคะ เอาเบอร์นี้ไม่ติดละชีวิตจะได้ได้นอนขึ้น
เผื่อจะได้นอนอะไรอย่างเงี้ย
ได้นอนขึ้นทีนี้ถามว่ากติกาที่เขานำออกประมูลกันเนี่ยนะคะหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าทุกคำที่เรานำไปประมูลแล้วก็ไปติดรถยนต์เนี่ยมันเป็นคำที่เราเนี่ยคิดขึ้นมาเองนี่แหละค่ะถามว่าใครคิดประชาชนทั่วไปนะคะทุกคนสามารถที่จะเสนอคำที่คุณอยากจะได้แบบนี้นะคะ
อ่า
แล้วก็เสนอผ่านทางเว็บไซต์ทะเบียนรถ ดอท คอม เสร็จแล้วเขาก็จะรวบรวมเอาคำที่ทุกคนเสนอเนี่ยถ้าถูกต้องตามกติกา ผ่านการอนุมัติก็นำออกประมูลกัน ซึ่งครั้งนี้จะเป็นรอบที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ ที่เรานำออกประมูลก็จะมีคำเหล่านี้เลยค่ะ
ค่ะ อันนี้โทษนะคะพ่อหนูไม่ พ่อหนูมาแอบทำส่งไปหรือเปล่า
จริงเปล่า
พ่อชื่อเจนพอดี
ปู่เจนต้องมาประมูลหรือ
เอาเหรอ
แล้วเคยใช้เจ็ดแปดเก้าไม่แน่ใจว่า
ดิฉันว่าคุณพ่อคุณแน่ๆเลยทีมงานโทรศัพท์ไปนิดนึงนะคะคุณพ่อคุณแก้มบุ๋มหรือเปล่า
คุณพ่อแอบมาหรือเปล่า ลอง ลองทักไปถามพ่อหน่อยว่าพ่อแอบไปหรือเปล่า
ไอ้อย่างนี้ นี่เราต้องถ่ายภาพร่วมกับเจนเจ็ดแปดเก้านิดนึงเอากลับไปให้พ่อดูเอากลับไปให้พ่อดู
ลงชื่อทันไหมคะไปประมูลแข่งกับเขาได้ไหม
ได้เลยเพราะว่าลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้แล้วเราอย่าไปบอกคุณพ่อนะประมูลได้เสร็จแล้วไม่เราสู้กันเองพ่อลูกต่างคนต่างไม่รู้นะคะลูกก็ประมูลให้พ่อพ่อก็ประมูลให้ลูกนะคะ
เซอร์ไพรส์ เฮ้ยอันนี้อันนี้มีความน่าสนใจเราควรลงเราควรลงไว้เผื่อเผื่อคุ้มอย่างนี้จะเริ่มต้นสักประมาณเท่าไหร่คะ
ใช่ ได้นะ นี่ค่ะราคาเริ่มต้น
ถ้าเป็นอักษรอย่างนี้
ห้าแสน บาทนะคะเสนอราคาเพิ่ม
อุ้ย
เราไลฟ์สองชั่วโมงเราก็ได้แล้วนะคะสวยๆอย่างเราไลฟ์สองชั่วโมงค่ะ
โอ้
ห้าแสน ต้องมานะคะดิฉันมั่นใจ
เป็นรองช้ำแล้วอะยืนไปไม่ไหวทุกวันเนี้ย
อ่ะมีคำอื่นๆที่น่าสนใจอีกมันก็จะมีอยู่สองรูป
ค่ะ
เลิศเจนเจนเลิศเกิน
แบบบางแบบก็จะเป็นชื่อชื่อนำหน้าอย่างคำว่าเจนคำว่าชนะอย่างเงี้ยเป็นชื่อก็ได้นะคะแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นคำที่เป็นมงคลนะคะอย่างเช่นเจ้าสัวอย่างเงี้ยนะคะใจดี
ใครจะเอาใครจะเอาเบอร์ไหนคุณแม่ไปลงทะเบียนกันได้เลยนะ
ชีวิตดีก็ดีนะชีวิตดี
ใช่ อันนี้ดีนะ
ใช่ไหมคะ
คือว่าชีวิตดีแล้วก็หนึ่งหนึ่งด้วยนะมีอีกมีอีกเต็มเลย
น่าจะน่าจะจบเยอะอยู่เนาะ
ชื่นใจสามชื่นใจจะมีให้เลือกสองเบอร์
แต่แต่มันจะต้องเป็นเอ่อคำที่มีความหมายใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะ ห้ามเป็นคำทับศัพท์นะคะอย่างเช่น junior อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะหรือว่าเป็นคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะแบบ market อย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะขอให้เป็นคำภาษาไทยมีความหมายไม่หยาบคายไม่เป็นศัพท์แสลงแค่นั้นเองแล้วก็วิธีการที่เราจะคัดเลือกคำนะคะกติกาก็คือต้องไม่เกินเจ็ดตำแหน่งในหนึ่งป้ายนี่ไงตัวอย่างอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
โชคลาภสองนะคะเจ็ดตำแหน่งนับยังไงสระโอหนึ่งนะชอช้างสองคอควายสามลอลิงสี่สระอาห้าพอสำเภาหกเพราะฉะนั้นเลขที่นำมาต่อหลังเหลือแค่ตำแหน่งเดียวนะคะทั้งหมดทั้งประโยคตรงนี้ต้องไม่เกินเจ็ดตำแหน่งเพราะว่าอะไรไหมคะทะเบียนรถเขายาวได้เท่านี้นะคะถ้าคุณโชคลาภวาสนาฮาเฮงไม่ไหวนะมันไปพลาดยังไงบนรถนะคะ
อ่า ค่ะ อันนี้อันนี้รู้เลยนะว่า
ใช่ค่ะมีคำเยอะเลย
วันที่หนึ่งกับสิบหกก็คือพร้อม
คนนี้น่าจะได้
อันนี้ชัวร์
โชคลาภนะคะอันละอันละอันละนำใจดีงามเป็นไงดีงามดีงามดีไหมดีงามก็ดูดีนะคะไม่ได้ดีงามนะดวงใจดีเยี่ยมดีเลิศ
เออดี
มีทุกดีดีมีทุก
ดีเลิศเกิน
เศรษฐีดี
ประเภท
ผู้ดีมีปะวะ
ใช่เสร็จเอออันนี้ก็เก๋เหมาะกับคุณเลยนะคะ
มี
เอ
เนี่ย ทรัพย์ก็มีนะคะ ทรัพย์สินก็ได้ ทรัพย์อย่างเดียวเฉยๆก็ได้ จะทรัพย์สินก็ได้อ่ะอันนี้กำลังแพง
อ่า
ทอง ทองคำ
แต่ชอบที่รักได้ไหม
พี่พี่พีพี่พีถ่ายทุกคน ทุกคน
ที่รักได้ไหม
ที่รัก
อย่างนี้จะแพงไหมคะ
อย่างนี้เหรอคะ ไม่ครณาพี่พีทค่ะ เท่าไหร่พี่พีทก็ประมูลให้คุณได้นะคะคุณแก้มบุ๋ม
ถ้าสมมติราคาเป็นแบบเบิ้ลขึ้นไปหน่อย
อาได้นะที่รักสองสองสอง
แต่ไม่ชอบเป็นเลขสองก็เป็นหนึ่งเท่านั้น
ไม่ได้ เราต้องบอกพี่พีทฉันที่รักหนึ่ง
ใช่ต้องเป็นหนึ่ง
เสนอใหม่เลย เสนอใหม่เลย
หนึ่งไม่มีการสองสามสี่ไม่เอา
ถูกไม่เอาไม่ได้ เราต้องที่รักหนึ่งเท่านั้น
เริ่มเท่าไหร่นะคะล้านอืม ก็กำลังมองหาของขวัญวันเกิดอยู่แต่ว่าน่าจะเยอะไปนิดนึง
เบาๆสำหรับเราไม่เป็นไรส่วนราคาเริ่มต้นนะคะ หลายๆคนจะเห็นว่าทำไมเริ่มไม่เหมือนกันบางอันล้านบางอันล้านห้าราคาเริ่มต้นเขาดูที่ตัวเลขค่ะถ้าตัวเลขด้านหลังเป็นตระกูลโทก็จะเริ่มแพงนิดนึงถ้าตัวเลขด้านหลังนะคะ
พี่ลุงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนฝากเข้าจอเข้าใจ
อยู่ในตระกูลเลขคู่เลขเดี่ยวก็จะย่อมเยาลงมานิดนึงแต่ว่าสุดท้ายก็เหมือนเดิมจบเท่าไหร่ก็คือแล้วแต่ว่ามีผู้ประมูลเท่าไหร่นั่นเองนะไหนๆวันนี้ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยคุณแก้มบุ๋มมาถูกใจหลายคำเลย
ค่ะ จริง
แต่ถ้าให้เลือกให้เราลองเลือกสักหนึ่งคำที่เราอยากจะเสนอกรมว่าคุณขาช่วยเอาคำนี้ออกประมูลให้เราเป็นการส่วนตัวนิดหนึ่งอยากจะประมูลคำว่าอะไรลองคิดคำขึ้นมาในหัวของเราดีไหมคะว่าจินตนาการของเราเนี่ยเราอยากจะเป็นคำว่าอะไรและต่อด้วยเลขอะไรเดี๋ยวให้แฟนคลับเดาอ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แฟนคลับเดาดูว่าเขาจะเดาถูกไหม มีใครอยากเดาไหมคะว่าคุณแก้มบุ๋มอย่าลืมนะว่าไม่เกินเจ็ดตำแหน่งคุณแก้มบุ๋มมีทดไว้ในใจแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะถามว่าถูกไหม
มีไหมคะ
มีไหมคะมีใครอยากเดาไหมคะคุณพี่อย่ามัวแต่ถ่ายอย่างเดียวเลยนะคะพี่ไม่ทำอย่างอื่นเลย
แก้ม
มี
นะคะ
บุ๋มเนาะ
ไหมอ่ะ
ถ่ายอย่างเดียวลองเดาไหมคะ
แก้มบุ๋มเนาะ
คิดว่าเป็นคำว่าอะไรคะ เป็นคำว่า
แก้มบุ๋ม
เขาบอกว่าแก้มบุ๋ม
แก้มบุ๋ม
ถูกไหม
เอาจริงจำไม่ได้ <laughs> ที่หนูบอกอะไรไปนะคะ
จูนก่อน จูนก่อนตัว
บอกไงว่าควรจะให้คำว่านอนดี
แก้มพีช แก้มพีชค่ะแก้มพีช
เชื่อแล้ว
แก้มพีช
แก้มพีน่าสนใจ
แก้มพีทอันเนี้ยน่าสนใจ
เออ แก้มพีชหนึ่ง
แต่ว่าไม่ได้เพราะว่าไม่มีความหมายแก้มพีทลองสลับใหม่ซิพีทแก้ม
อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้คุณแม่แก้มพีชไม่ได้
พีท ไม่ได้ต้องมีความหมายก็ได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นหลังแก้มบุ๋มใช่ไหมที่จะนับก่อนแอร์ตอนนั้นก็ห้าละเติมเลขได้สองตัว
ค่ะ อ่าได้สองตัว
ใช่เติมเลขอะไรดีสองตัวท้าย
ก็ต้องเป็นเลขแบบ
ต้องอยู่ในสามร้อยหนึ่งเลขที่ประมูลของเรา
ไม่แปดแปดก็เก้าเก้า
อืมระดับเราแล้วเราจะมาแก้มบุ๋มอื่นไม่ได้ระดับเราแล้วต้องแก้มบุ๋มแล้วตามด้วยเลข
เท่านั้น ใช่ค่ะ เราต้องเติมให้เต็มด้วยเพราะว่าไม่เต็มไม่ได้เขาให้ต้องเจ็ดที่เราต้องเอาให้เต็ม
อ๋อ ซัดไปเลยเต็มแม็กนะคะ
ใช่จะได้คุ้ม
โอเคแก้มบุ๋มเก้าเก้างั้นเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างว่าถ้าเกิดว่าเป็นเลขทะเบียนรถอ้าวเป็นไงสวยไหม
เออ แก้มบุ๋มเก้าเก้าเว้ย
ชอบไหมชอบไหมชอบไหม
ชอบเลยค่ะพี่พี
เสียงสองต้องมาดิฉันว่าวันนี้กลับบ้านพี่พีเดือดร้อนแน่ๆนะคะ เรื่องนี้ต้องถึงหูพี่พีทนะคะทุกคนทุกคนช่วยกัน
วันนี้ที่ไม่วันนี้ที่ไม่มาไม่ใช่เลยนะพยายามทำงานหาเงินอยู่
เรื่องนี้ต้องถึงหูพี่พีทค่ะทุกคนต้องช่วยกัน คุณขาเบอร์นี้เหมาะกับคุณมาก
มันมันเก็บไม่หมดอ่ะ
ถ้าติดรถเราจะมีวินัยทางการจราจรทันทีนะคะ เพราะว่าเราขับกินเลนนิดเดียวคนจะรู้เลยว่าไอ้ฉันรู้นะแก้มบุ๋มขับนะคะตอนนี้เราจะมีวินัยทางการจราจรขับรถอย่างมีสติทุกวินาทีนะคะ
ขนหัวตั้งเลย
แก้มบุ๋มเก้าเก้าถ่ายภาพร่วมกับเลขทะเบียนของตัวเองนิดนึงดีไหมคะอ่า
ใช่ไหมคะ
สวยๆสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่แน่นะคะ ป้ายนี้เนี่ยอาจจะถูกนำออกประมูลจริงก็ได้
เออเอออ่ะคุณแม่
ถ้าเกิดว่าคุณแก้มบุ๋มไปเสนอกรม
แต่เราก็ต้องเสนอก็คือได้อีกทีนึงก็คือปีหน้า
ไม่ค่ะ เสนอได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย
เฮ้ยวันนี้ก็ยังเสนอได้เหรอคะ
เนี่ยคุณลงไปคุณไปกดคอมพิวเตอร์ตรงนี้เสนอได้เลย หรือ
แล้วเขาจะคำนวณเงินคร่าวๆให้เราไหมคะ
อ่ะเขาจะ
ว่ายอดประมาณเท่าไหร่กับเลขที่เราอยากได้
อย่างนี้ค่ะ สมมติเราเสนอไปปั๊บใช่ไหมคะ เขาก็จะนำเลขเราออกประมูล เสร็จแล้วเราก็ไปสู้แข่งขันกันวันจริง ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีคนสู้เพราะมันเป็นชื่อเรา เราก็สามารถที่จะได้ไปในราคาที่ย่อมเยา แต่ว่าต้องมีสองคู่แข่งขึ้นไปนะคะ หมายความว่าต้องมีคนสนใจลงทะเบียนอย่างน้อยเนี่ยสองท่าน เพราะการประมูลไงคะ คุณก็ไปกับพี่พีทสองคน พีททีหนึ่งคุณทีหนึ่งได้แล้ว
เออ
ง่ายๆ ไม่มีคู่แข่ง พี่พีทยกก่อนเลยคนแรก คุณก็ผมยกต่อ สองไม้จบได้
เลิศเกิน
เอาไม้ไป เราลงไปลงทะเบียนด้วยกัน
จริงหนูว่ามันต้องลองซะหน่อยละ
ริมนู้น อ่ะเชื่อไหมคะ
เออจริง
ใช่ไหม
จริงค่ะ
ว่าแฟนคลับก็สามารถเสนอคำนี้แล้วก็ประมูลเก็บไว้ให้ดิฉันว่าเรื่องนี้ต้องถึงหูพี่
ว้าย
ไม่เสนอไว้แล้วให้แก้มบุ๋มมาไปประมูลเอง
ได้หรือเสนอแล้วประมูลให้คุณแก้มบุ๋มก็ได้นะ คุณไม่ต้องประมูลเองก็ได้ สมมุติว่าวันนี้พี่พีทคะถ้าคุณอยากทำเซอร์ไพรส์ภรรยานะคะคุณสามารถเสนอคำนี้แล้วคุณก็ไปประมูลเลยนะคะ
ว้าย พี่พีทบอกกูไม่มากูยังโดน
เสร็จแล้วคุณก็นำของชิ้นนี้มามอบเป็นของขวัญวันเกิดให้ภรรยา ดิฉันทำดีไหมคะคุณแก้มบุ๋ม
ว้าย
มันจะกลายเป็นเราต้องให้เขาอะสิตอนเนี้ย มันวันเกิดเขาก่อนอะ
นี่ดิฉันช่วยเต็มที่เลยนะคะ
ว้าย
มันไม่ใช่วันเกิดหนูก่อนนะสิประเด็น
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ วันเกิดใครก็ไม่สำคัญที่สำคัญคือเราต้องได้ค่ะคุณแก้มบุ๋มโอเคนะคะ
นะ
อย่างป้ายอันเนี้ยเราก็เป็นท่านไหนเสนอก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายสมมุติว่าคนที่ประมูลได้ไม่ได้ใช้เอง สามารถส่งต่อโอนสิทธิ์ให้กับผู้อื่นได้นะคะ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งเอาไปขายต่อก็ได้ เราก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินเป็นสมบัติชิ้นหนึ่งของคุณแล้ว
พี่พีทคุณเอสพี่พีทบอกกูไม่มาแล้ว
แต่จริงๆเป็นทรัพย์สินนะเพราะว่าพวกแบบป้ายทะเบียนต่างๆก็คือเขาเขามี
ยังโดน
มันมีแต่อ่าแล้ว
มูลค่าของเขา
ใช่ค่ะ
มันก็มีแต่ราคาขึ้นด้วยอ่าสิ่งที่น่าแปลกก็คือทุกวันนี้มักจะมีคนไปถามหาว่าเลขทะเบียนเบอร์นี้เบอร์นี้กดนี้กดนี้ยังมีอยู่ไหมซึ่งมันประมูลไปแล้ว
ขึ้นด้วยใช่
ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้คุณต้องไปซื้อต่อเท่านั้น แต่โอกาสที่คุณจะได้เป็นเจ้าของมือแรกก็คือเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ และหมวยก็คือสามขอขอด้วย นะ
ค่ะ
อ่ะอยากให้คุณแก้มบุ๋มนะคะฝากเชิญชวนทุกคนเลยค่ะว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี้ได้ที่กรมการขนส่งทางบกค่ะ
ค่ะก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี้นะคะ ที่กรมการขนส่งนะคะ ก็คือสามารถไปประมูลได้หรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่ไม่สะดวกนะคะ ก็คือสามารถจะเอ่อเข้าทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ก็คือมี สาม ช่องทางด้วยกันนะก็คือไปด้วยตัวเอง หรือว่าทางเอ่อออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะนะก็จะประมูล
อินเทอร์เน็ต ค่ะหรือว่าประมูลทางโทรศัพท์ได้หมดเลย
ใช่ออนไลน์ก็คือแบบพร้อมกันเลยนะคะนะเผื่อว่าจะได้เป็นแบบว่าเจ้าของทะเบียนสวยๆมงคลนำแบบว่าสิ่งดีๆให้กับเราได้
ได้ค่ะ ค่ะ ใช่ คำถามสุดท้ายเลยที่ทุกคนบอกว่าคำถามนี้พิธีกรต้องถามเขาถามว่ามูยังไงให้ได้สามีแบบพี่พีทคะคุณคุณต้องบอกเคล็ดลับนี้กับพี่น้องประชาชนค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ มูยังไงใช่ไหมคะจริงๆแล้วอะตอนที่เรามูแล้วเราขอแล้วรู้สึกว่าเราอยากได้เราต้องการกลับมาจริงๆเราจะไม่ได้เราต้องทำบุญหรือว่าให้ในในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากได้อะไรกลับ
อื
แล้วเราจะได้สิ่งดีๆกลับมาเอง
ม สาธุนะคะเพิ่งจะทราบเคล็ดลับคนสวยก็วันนี้แต่คุณแก้มบุ๋มพูดมีเหตุผลนะถ้าเราแบบจิตใจเราจดจ่อแต่ว่าเราทำแล้วเราอยากจะได้กลับเนี่ยเราอาจจะไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราทำบุญบริจาคแล้วเราทำใจให้สบายมันก็จะมีสิ่งดีๆกลับมาเหมือนเนี่ยเรามาประมูลเลขทะเบียนนะคะเงินที่เราได้เนี่ยก็นำไปช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์คนอื่นด้วยกันนี่ก็คือการที่เราไม่หวังผลแล้วสุดท้ายเรื่องดีๆมันก็จะกลับมาหาเราขอบคุณมากๆเลยบอกเคล็ดลับดีมากเดี๋ยววันนี้ดิฉันจะลงไปทำตามนะคะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้เรียนเชิญถ่ายภาพนะคะกับเหล่าน้องๆนางแบบนายแบบของเราทางด้านหน้าตรงนี้นิดนึงนะคะเชิญค่ะขอบคุณมากคุณสวยมากค่ะคุณแก้มบุ๋มค่ะนี่เบอร์ที่คุณเลือกไว้นี่เหมาะเลยเหมาะเลยค่ะอ่าเชิญเลยนะคะใครอยากเข้ามาถ่ายภาพคุณแก้มบุ๋มใกล้ๆเดินเข้ามาในบริเวณงานของเราได้นะวันนี้คุณแก้มบุ๋มให้เกียรติมาพูดคุยค่ะในเรื่องของเลขทะเบียนรถยนต์สวยๆนะคะที่เราจะนำออกประมูลทั้งหมดตรงนี้นะคะสามร้อยหนึ่งหมายเลขค่ะจัดประมูลกันวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ไปประมูลกันที่กรมการขนส่งทางบกนะคะส่วนสัปดาห์ต่อไปวันที่
ใช่ ใช่ค่ะ
ยี่สิบแปด ค่ะเราจะประมูลกันที่กรมการขนส่งทางบกแต่จะเป็นส่วนของลักษณะพิเศษนั่นเองนะช่วงนี้เชิญแฟนๆนะคะเข้ามาถ่ายภาพคุณแก้มบุ๋มใกล้ๆได้เลยขอบคุณมากๆเลยวันนี้ให้เกียรติกับงานของเราแล้วก็ร่วมพูดคุยกันในเรื่องของตัวเลขต่างๆนะคะแล้วก็เลขโปรดในใจของคุณแก้มบุ๋มก็คือเจ็ดแปดเก้าเพราะว่าเป็นเลขที่ที่บ้านใช้มาโดยตลอดแล้วก็เฮงปังมาตลอดนะคะใครที่อยากจะเฮงอยากจะปังเหมือนคุณแก้มบุ๋มก็อย่าลืมไปประมูลเบอร์สามขอขอเจ็ดแปดเก้านี้นำไปติดกับรถได้เช่นเดียวกันนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวคุณแก้มบุ๋มก็จะได้ให้เกียรติลงไปถ่ายภาพนะคะที่บริเวณรถทางด้านดินของเราตรงนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณเกียรติทุกท่านคะยังติดตามคุณแก้มบุ๋มได้นะคะเดี๋ยวจะลงไปถ่ายภาพที่บริเวณด้านข้างตรงนี้ของเรากันค่ะสำหรับส่วนของด้านบนตรงนี้ถ้าเกิดใครสนใจนะคะลงทะเบียนเข้าร่วมการประมูลกับเราได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกระทั่งถึงวันประมูลได้เลยนะคะช่วงนี้ขอบคุณทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
เนี่ยเขาถ่ายตรงนี้
ไหนล่ะพี่เก่งเอามาวางนี่ก็ได้กระเป๋า
แกะยังแกะแล้วน้อยถ่ายรูปมาฝากด้วยสิ
แกแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายเลยไม่มีเวลาใส่
ถ่ายมาเลยไม่ต้องแต่งหรอกแต่งแต่ง ไม่ต้องแต่งไม่ต้องแต่งเนาะสวัสดีค่ะตัวสวัสดีค่ะ
ตลกมากนะพี่ของขวัญเค้กมันก็จ้วง
เราไปด้านหน้าไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเขามี เออเออชี